และนี่ก็คือการ์ตูนที่บิงไบรท์ชอบดูมากที่สุด เรื่องอะไรรู้ไหมครับ ToyStory นี่เอง มีใครเคยดูบ้างไหม มีต้องหลายภาคด้วยนะ น้องบิงน้องไบร์ทอ่ะเคยบอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านของ ToyStory เพราะมีของเล่นเยอะมากๆ เอาละครับ แล้ววันนี้ก็มาถึง วันนี้พ่อแบงค์จะพาเด็กๆ นั่งเครื่องบินจากประเทศไทยไปที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อไปตามหาบ้าน ToyStory จริง ๆ บ้านของแอนดี้ทุกคน มีทั้งนายอำเภอวูดดี้ มีบัซไลท์เยียร์และคลิปนี้นะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรว้าวๆ จะมีอะไรให้เราสำรวจบ้าง ไปดูกันครับ
บัลไลต์ตัวจริงใหญ่มาก
โอ้ทุกคน ดูสิ บัซไลท์เยียร์มนุษย์อวกาศของพวกเรา บิง บัซไลท์เยียร์ชอบพูดว่าอะไร
สู่ความเวิ้งว้าง
อันไกลโพ้น
พ่อแม่เจอเจสซี่อยู่ตรงนู้น
ไปดูกันครับ เจสซี่ เจสซี่นายอำเภอตัวผู้หญิง นั่นไง นายอำเภอผู้หญิงเขาดึงสายไฟอยู่ครับทุกคน โอ้ โอ้ ดูรองเท้าเขาสิ รองเท้าของเจสซี่ โอ้โห โอ้ยทุกคนพ่อแบงค์ตื่นเต้นน่ะการ์ตูนเรื่องโปรดของพวกเรา อุ้ย เฮ้ย นี่คือตัวอะไรอ่ะ ในเรื่องมีไดโนเสาร์แบบนี้ด้วยจริงเหรอ งั้นเอาอย่างงี้พ่อแบงค์จะขึ้นรูปให้ดูว่ามีจริงไหม ปิง อ๋อ เป็นตัวแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ มีจริงๆด้วย แล้วก็มีตัวอะไรอีก หมดยัง นายอำเภอวูดดี้อยู่ไหน
พ่อ ดูแล้วนายอำเภอวูดดี้อยู่ในตึกนั่น
เนี่ยจริงๆใช่ไหมบิง บ้านหลังนี้มีวูดดี้จริงๆนะ
จริงๆพ่อลองเข้าไปดูสิสนุกมาก
ไปกันครับ ภารกิจตามหานายอำเภอวูดดี้ โอ้โหตึกนี้สวยมาก สวยจริงๆ ขอให้เจอนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้เจอนะครับ อยู่ไหนอะ
นี่ไง
เจอจริงๆ นายอำเภอวูดดี้อยู่นี่เอง พระเอกของเรา พระเอกของเราตัวโปรดของพ่อแบงค์ น้องบิง ขอบคุณนะ บิง ขอบคุณนะ ที่พาพ่อมาหานายอำเภอวูดดี้ นี่ไง นี่ไง ได้จับแล้ว ได้จับมือแล้ว ขอจับมือหน่อย อึบอึบ อุ้ย พ่อแบงค์ได้แตะมือของนายอำเภอวูดดี้แล้ว อุ้ย เราได้เจอวูดดี้แล้วแม่ พ่อแบงค์ดีใจมากที่ได้เจอนายอำเภอวูดดี้
หนึ่งสองสาม นั่นแหละหนึ่งสองสาม พ่อแบงค์ทำตัวเองบ้างหนึ่งสองสาม